โลกที่เรียบง่าย คือโลกที่โง่เขลา คุณอาจจะคุ้นเคยกับความไม่รู้ของมันมากขึ้น จนคุณไม่สามารถมองเห็นมันได้อีกเลยนะ เช่นเดียวกับการที่สมองของกรองจมูกออกจากการมองเห็นของคุณ ยืดแขนและขาของคุณ ม้วนคอของคุณ รู้สึกถึงเลือดที่ไหลเวียนและหัวใจที่เต้นแรง การติดตาม และความหลงใหลจากภายในร่างกายของคุณ ในตอนแรกสิ่งที่คุณมีคือ สัญชาตญาณดั้งเดิมของคุณ ความรู้สึกของคุณถูกครอบงำโดยความกว้างใหญ่ของโลก มีข้อมูลมากมายให้ซึมซับ มันน่ากลัว แล้วก็น่าสนใจเช่นกัน ระลอกคลื่นที่ชนกันดีดกลับไปมา ทับซ้อนกันและพันกัน คุณไม่สามารถเพิกเฉยต่อพวกเขาได้อีกต่อไป คุณต้องหาวิธีการสื่อสารกับพวกเขานะ แต่พวกมันน่ะจะไหลไปที่ไหนนะ เอื้อ เธอลืมตาขึ้นและพบว่าตัวเองกำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นหินอ่อน เธอได้ยินเสียงของผู้คนและรู้ว่าเธอกลับมาสู่ความเป็นจริงแล้ว
Yes.
นิโคล่า อย่าขยับ อยู่ที่นี่ที่ที่คุณอยู่นะ เอื้อ อะไรน่ะ นี่ คุณน่ะทำอะไรลงไปนะ ฮะ ไม่มีอะไร การทดลองพังเพราะคุณนะ แล้วฉันพูดอะไรเกี่ยวกับสถานะของกราวของอิเล็กตรอนล่ะ ทำไมคุณไม่ไปที่สำนักงานรับสมัครและลงทะเบียนใหม่นะ บางทีน่ะ คุณอาจจะกลับมาอีกครั้งได้นะ คุณจะได้เรียนรู้สิ่งนี้น่ะเป็นสองครั้งเลยนะ
อืม
อืม แม้ว่าจะอู้อี้ แต่เสียงคำรามของเขาน่ะยังคงอยู่อีกฟากหนึ่งของประตูนะ ไป ออกไปเลยนะ เขาจ้องมองที่ประตู เขามีน้ำเสียงที่ไพเราะจริงๆเลยนะ ฉันน่ะแกล้งคงได้ยินเขาชัดเจนเลย เธอยังไม่คุ้นชินกับผลข้างเคียงของการติดตามเส้นรีเลย์ เส้นเลนะผม ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าไปใส่ใจเลยนะ สหายเอคาเทริน่า มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะ เขาน่ะเป็นคนที่ดังที่สุดในห้องเสมอเลย ศาสตราจารย์อีวานอฟนะผม เออ ศาสตราจารย์คะ
Are you okay?
คุณโอเคไหม คาร์โลรีบมาทำความสะอาดสิ่งที่คุณได้อ้วกออกไปอย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่านี่น่ะไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะ วินซองส่ายหัวและพยายามทำให้จิตใจสงบลง ขอโทษนะคะ อาจารย์ ฉันน่ะหลงทางอยู่ในนั้นน่ะเล็กน้อยนะ อืม ไม่ต้องกังวลนะ มันไม่ง่ายสำหรับพวกเราหรอกในการลองครั้งแรกน่ะ แม้ว่าประสบการณ์ที่ดีของคุณน่ะ คุณเห็นด้วยไหม
Yes.
ใช่ ฉันน่ะ ฉันเห็นเส้น แต่ละเส้นน่ะ มีรูปร่างที่ต่างกัน บางตัวน่ะ มีลวดลายที่แข็งตรง ในขณะที่บางตัวน่ะ เหมือนเส้นใยที่ปนกัน มันคือเส้นเลอย่างนั้นเหรอคะ เธอชูนิ้วขึ้นไปบนอากาศ ติดตามสิ่งที่เธอ สิ่งที่เธอเพิ่งจะมองเห็น อย่าเพิ่งวิ่งนะ ก่อนที่คุณจะเดินได้ สหายเอคาเทริน่า โปรดจำไว้ว่า อาจมีผลกระทบร้ายแรง หากเราสามารถแก้ไขเส้นเลได้ โดยที่ไม่ทราบแหล่งที่มาน่ะ หมายถึงถ้าเราไปยุ่งกับเส้นเลมากเกินไปนะผม อาจจะเกิดเรื่อง อาจจะเกิดอะไรที่มันร้ายแรงเกิดขึ้นตามมาก็ได้นะครับ
Sure.
ค่ะ คุณศาสตราจารย์เลนาฟ เธอถอดมือออก และเธอยังคงสัมผัสได้ถึงพลังงานของเส้นที่หมุนรอบตัวเธอ เมื่อคุณรู้ทุกบรรทัดแล้วนะ คุณจะสามารถเล่นกับมันได้เหมือนกับแฮปตาคอร์ด คุณจำสิ่งที่ฉันพูดในชั้นเรียนได้หรือเปล่านะ ใช่ เราน่ะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งโดยการเปลี่ยนคุณลักษณะของเส้นเลของสิ่งเหล่านั้นนะ แต่ธรรมชาติของวัตถุน่ะยังคงไม่เปลี่ยนแปลง การศึกษาเส้นเลน่ะเป็นวินัยในการสังเกตนะ และงานของนักล่าเลน่ะคือการสังเกตไม่ใช่การสร้างแทรกแซงหรือการกำหนดเจตจำนงของธรรมชาตินะ
But we might find a way out for others.
แน่นอน เราน่ะจะไม่เข้าไปแทรกแซงนะ แต่เราน่ะอาจจะหาทางออกให้กับคนอื่นได้ ด้วยการเปิดเผยเบาะแส ที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ เราก็จะสามารถนำไปสู่เส้นที่ถูกต้องได้นะ นำพวกเขาไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องอย่างนั้นเหรอคะ เธอพูดซ้ำกับคำพูดของเขาภายใต้ลมหายใจของเธอ เธอใช้เวลาเรียนกี่วันและคืน เพื่อเป็นนักล่าเส้นเลที่สถาบันแห่งนี้ ในที่สุดความพยายามทั้งหมดของเธอก็ได้รับผลสำเร็จ ฉันมาบอกคุณก่อนนะ นี่คือตัวอย่างสุดท้ายของเรา นี่เนี่ยอันสุดท้ายแล้วนะ
Help me!
อาม นายน่ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม นิ้วของฉันน่ะ ดูเหมือนจะติดนะ รายงานแลบ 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 หูที่อยู่ด้านข้างศีรษะของคุณน่ะ มีไว้เพื่อการตกแต่งหรืออะไร
Yes.
ใช่แล้ว ไวบอร์ดนำมาที่ห้อง สามศูนย์สอง เอ
Still feeling strange, huh?
ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ไหม คุณวินซอง ทุกคนในสถานที่แห่งนี้น่ะ ต่างก็มีตารางงานที่ยุ่งวุ่นวายของตัวเองนะ คุณจะพบสถานที่ของคุณในสถาบันแห่งนี้น่ะ เมื่อคุณตัดสินใจเลือกหัวข้อของงานวิจัยแล้วล่ะนะ แล้วเมื่อไหร่จะเป็นนะคะ ศาสตราจารย์ เขาส่ายหัว แต่ก็ยังคงยิ้มอยู่นะ ใจเย็นนะ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรอกนะ นอกจากนี้น่ะ ดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมงานของคุณน่ะจะยังคงดิ้นรนเพื่อตามหาคุณ ให้ทันนะ สหายเอคาเทริน่า เขาทำท่าทางอยู่ข้างหลังเธอ นักวิจัยรุ่นเยาว์จำนวนหนึ่งเขาเหยียดยาวอยู่ในห้องทางเดิน หรือนอนเอนตัวเพื่อฟื้นตัวจากสิ่งที่พวกเขาเพิ่งประสบมานะ ที่ปลายด้านหนึ่งของห้องโถงเดินทางเดิน เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์สองคนค่อยๆเข็นหนึ่งในนั้นออกไปอย่างเงียบๆ มีโครงการใดบ้างน่ะ คุณพบว่าน่าสนใจเป็นพิเศษน่ะ อันบนสุดน่ะ คือหลุมเจาะนะ คือหลุมเจาะโคเรราซูเปอร์ดอส หรืออาจจะเป็นกลุ่มกู้ภัยนะ เป็นภาษา อ่า คำศัพท์แสลงนะผม ผมก็แปล จะพยายามแปลให้แบบดีๆที่สุดเอา สองคนนี้น่ะ ค่อนข้างโดดเด่น พวกเขาน่ะกำลังก้าวหน้าไปได้ด้วยดีนะ และระดับสูงขึ้น ก็การสนับสนุนน่ะ พวกเขาน่ะพอสมควรเลย ฉันคิดว่าพวกเขาน่ะจะเหมาะกับคุณดีนะ หมายถึงเบื้องบนนะผม ทำการให้ support นะครับ support พวกที่ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยของเขานะผม แต่เขาก็หวังว่าจะช่วยคุณนะผมยังดีนะครับ
No.
ไม่นะฉัน ฉันค่อนข้างสนใจอันนั้นนะ ยังรับสมาชิกใหม่อยู่ไหมน่ะ ครับมาครับพันลงนะผมคนแก่เลยนะ คุณเคยคิดบ้างไหมว่าเรามีกฎระเบียบด้านความปลอดภัยที่ต้องปฏิบัติตามน่ะ อ่า โครงการเก่าๆนี่คุณรู้ไหมว่า มาทำงานยังไงน่ะ ไม่เชิงนะ แต่กองกระดาษบนโต๊ะน่ะก็น่าประทับใจมากเลยนะ ดูเหมือนว่าชายชรากำลังพยายามสร้างหอคอยบาเบลด้วยตัวเองล่ะนะ คุณไม่อยากเข้าร่วมหนึ่งในโครงการ ที่มีชื่อเสียงมากกว่านี้ใช่ไหมล่ะ วินซองมองไปที่นักวิจัยที่นั่งอยู่บนตรงข้าม แต่ละคนน่ะหมกมุ่นอยู่กับงานวิจัยของตนเองนะ เป็นมุมที่สะดวกสบายที่สุดในอาคาร ผู้คนที่นั่งอยู่ที่นั่นน่ะเป็นคนชื่อชั้นสูงนะ แต่แท้ที่จริงน่ะ สถานประกอบการแห่งนี้น่ะ อันนี้ดูน่าสนุกกว่านะ
All right.
ใช้ได้ใช้ได้ มีการปรับโครงสร้างของพนักงานภายในทุกๆหกเดือน หากคุณเสียใจกับการ ตัดสินใจของคุณ มีโอกาสที่เราจะได้อยู่กับคุณในกลุ่มอื่นนะ มีคนมากมาย ที่ไม่ทนกับเส้น อ่าเป็นศัพท์แปลกๆนะ คุณรู้ไหม ว่าไม่มีใครทนกับตรงนี้ได้หรอกนะ ฮะ ประชุมกลุ่มห้องหนึ่งศูนย์ห้า ณ เวลาสองทุ่ม ฮ่าฮ่าเออ
Who leylined my coffee into this thing?
ใครเลี้ยงกาแฟของฉันเข้าสิ่งนี้น่ะ ไม่มีใครอยากยอมรับความผิดพลาดพื้นฐานเช่นนี้ ทั้งห้อง ตกในความเงียบงัน มาเร็วมือใหม่ คนไหนที่ยุ่งอยู่กับไลน์ในห้องนะ
Hmm?
เธอเอามือไว้ด้านหลัง
I was expecting you.
จังหวะเหมาะพอดีนะ อืม ลูกวิกน่าเหมาะกับสหายเอคาเทริน่าเธอจะเข้ามาเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างในกลุ่มของคุณนะ
Hmm.
สายตาที่เฉียบแหลมของเขาน่ะจับต้องไปที่เธอ วินซองน่ะรู้สึกราวกับว่าไม่มีอะไรสามารถลอดจากสายตาของเขาไปได้ล่ะนะ เออ นั่นน่ะ มันไม่ใช่ฉันนะ ฉันคิดว่าฉันหมายถึงกาแฟน่ะ
Hmm.
วินซองสัมผัสได้ถึงรอยยิ้มที่ซ่อนอยู่บนหลังเคราของเขา
Follow me, rookie.
อ่า ช่วยตามผมมานะครับ ลูกี้ <laughs> มือใหม่ เขาเปลี่ยนส้นเท้าและเริ่มเดินออกไป วินซองรีบตามเขาไป แต่ว่านะ ศาสตราจารย์อีวานอฟเรียกเธออีกครั้งหนึ่ง
Comrade Ekaterina?
Yes.
เธอโอเคไหม คาเทริน่า ค่ะ ศาสตราจารย์ เธอหันกลับมาเผชิญหน้ากับเขาอีกครั้งหนึ่ง ศาสตราจารย์ยืนอยู่ใต้ภาพวาดขนาดใหญ่บนผนัง มันเป็นภาพของทริสตัน ริซอฟ ผู้ก่อตั้งสาขาวิชานี้น่ะนะ ในภาพบุคคล ริซอฟน่ะจ้องมองไปที่ทางซ้ายอย่างสงบและมั่นใจ ราวกับว่าเขาสามารถมองเห็นคำสัญญาแห่งอนาคตได้นะ อืม ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มันเป็นงาน มันเป็นการศึกษาของเส้นรีเลย์นี่นะ ของเส้นเลนี่นะ คำขวัญวางอยู่ใต้ภาพของเขานะ สิ่งแรกที่ทุกคนเห็นน่ะ เมื่อเข้าไปในอาคาร
Welcome to the new world.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใบใหม่ โลกใหม่ของพวกเราล่ะนะ ขอบคุณค่ะ เมื่อย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นนะ สายตาของวินซองน่ะ ก็หันกลับไปหาศาสตราจารย์ของเธออีกครั้งหนึ่งนะ โลกใหม่ของเราน่ะ ในที่สุดนะ ฉันก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ ขยายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเส้นเล และนำไปสู่อนาคตใหม่ล่ะนะ เธอพยักหน้าอย่างเคร่งขรึม เธอหันหลังกลับอย่างรวดเร็ว และวิ่งตามเฒ่านิกให้ทัน